แต่ยังไง ต้องขอประทานโทษทางด้านเพื่อนอัสสัมด้วยครับ โอ้จริงๆตามกฎกติกาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้ามาเวลาเลทเนี่ย ก็จริงๆเนี่ยมันเลทค่อนข้างเยอะครับสำหรับทีมของ Invisible ครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้แอร์ล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหสี่ห้าคนไปไม่ได้ครับ โอ้จังหวะสุดท้ายดูครับไปเล่นหลายจังหวะไปนิดนึงครับไม่มีเพื่อนเติมเข้ามาตรงกลางครับแอร์ไม่รู้จะจ่ายให้ใครครับ เตะมุมยกไปเสาไกลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ค่อยๆเคาะกันอยู่ในแดนตัวเองครับซันแต่งหลบมาแล้วเปลี่ยนแกนจังหวะนี้จาก วิท วนหลบแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอลวันนี้รับบทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับไม่มีเติ้ลครับ ดักแล้วโอ้จังหวะนี้ไหลมาไม่ดีครับดักกลับมาได้ Invisible จ่ายก็ไปติดนิดนึง จังหวะสองยังไหลกลับมาได้ครับดูครับบอล ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับว่ายังไปติดทางด้าน เพื่อนอัดสามนิดนึงครับบอลฉลับออกข้างได้ไปลูกทุ่งครับอินวิ เล่นสั้นตู้ยิงไกลแล้วแต่จังหวะนี้เข้าสองสบายครับ ทุ่มเร็วดูแอร์บังจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วกระดกโอ้โหง่ายเกินไปครับแม่ จังหวะผู้รักษาประตูขยับออกมาก็จริงครับเอาแล้วดักจังหวะนี้ไหลมาแอร์จับแล้วตรงกลางดูครับยังไม่มีใครหลบหนึ่งแม่จะหลบสองคนไม่ผ่านครับบอลไม่ติดเท้าครับ แล้วจะโดนสวนกลับครับดูอินวิขึ้นมาทางซ้ายครับโบ๊ท บางจังหวะนี้โอ้ดูมิดเลยครับวิท นี่ต้องเน้นเลยนะสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับต้องบอกว่าตอนนี้ คะแนนพวกเขามากกว่าก็จริงครับแต่ว่าบางลำเจียกอันดับที่สองเนี่ยถือว่าลูกได้เสียนั้นดีกว่าค่อนข้างจะหลายลูกครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ในแต่ละแมตช์เนี่ยถ้าจะชนะต้องพยายามชนะให้เยอะไว้ก่อนด้วย แล้วจังหวะนี้ทุ่มไม่สุดแขนครับทางด้าน Invisible ทุ่มไกลขึ้นมาแอร์โอ้โหดีจังหวะนี้ด้วยข้างเท้าแต่ก็ไม่ดีครับบอลสุดท้ายลึกเกินไปครับ ตู้ แล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ Invisible เปลี่ยนทุ่มครับเป็นเบิร์ดครับทุ่มจับมาโบ๊ท บางจังหวะนี้โอ้ไม่รู้จะคืนให้ใครครับตู้ ตอกส้นแล้วไม่มีใครเลยครับข้างหลังครับ ดูเหมือนว่าทางด้านเพื่อนอัสสัมเนี่ยกองหน้าเนี่ยที่ใช้เป็นแอร์เนี่ยตัวสนับสนุนตรงกลางเนี่ยยังไม่มีครับ หลายๆจังหวะเล่นโดดเดี่ยวไว้หน่อยครับวันนี้ดูครับ พึ่งความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ กระดกเราโอ้โหดูว่าบังจังหวะนี้ตู้ไปได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายครับบอลสุดออกข้างไปอีกครับ ทุ่มย้อนกลับมาอ่ะซันจังหวะนี้วนหลบไม่ดีครับแต่ยังแก้กันออกมาได้ครับเพื่อนอัสสัมบอลอยู่ที่วิทย์ โอ้แล้วจะไปเล่นยากครับลูกนี้ดูครับออกบอลลำบากครับเราเปิดไกลมาก็ยังไม่ผ่านครับบอลหม่งทิ้งเสาสอง เบิร์ด จับบอลลงแล้วแหมย้อนหลังกลับมาเอ้าเหมือนจักกันนิดนึงครับกองหลัง ให้ออกมาที่ว่างจังหวะสุดท้ายวิทย์ดูครับ โอ้ยอมเสียเป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ ทุ่มย้อนกลับมาบอล ไม่บังอยู่ครับเจอกับจากลูกนี้เปิดชันแลบแล้วออกข้างครับยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับสำหรับ Invisible ครับ ทุ่มลึกมาตรงกลางลูกนี้ ให้มาครับเนี่ยทางซ้ายเหมือนจะดูครับ หลายๆจังหวะไม่มีตัวเติมขึ้นมาซ้ายขวาของทางด้านเอ้าแล้วจังหวะนี้แตะโอ้โหจะพยายามจะอ้อมตัวโอ้แล้วไปบังได้ลูกนี้ไถมาชิปมาตรงกลางยิงแล้วไม่ตรงกรอบครับ โอ้ต้องบอกว่าวิงแบ็กด้านซ้ายและขวาเนี่ยเนี่ยเติมกันไม่ทันครับหลายๆจังหวะนี้เห็นได้ชัดเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ โลดครับโลดครึ่งครึ่งเวลาไม่ต้องพักเลยนะเล่นต่อเลยนะ สำหรับช่วงพักครึ่งเวลาครับเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับจะไม่มีการพักครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยต้องบอกว่ามันกระชั้นจริงๆครับ ดื่มน้ำแล้วเดี๋ยวเล่นต่อเลยครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับช่วงพักครึ่งเวลาครับเอาน้ำเข้ามาดื่มในสนามครับ ถ้าทีมไหนยังไม่มีน้ำยังไงไปแจ้งทางสนามให้เลยครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวตอนพักครึ่งเวลาจะไม่มีน้ำทานครับเดี๋ยวไปเสียเวลา ไปถือน้ำกลับมาครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับไปสั่งน้ำรอได้เลยครับช่วงพักครึ่งเวลาย้ำอีกครั้งครับ จะไม่มีการพักครึ่งเวลาครับเพราะฉะนั้น เตรียมตัวได้เลยครับสำหรับตอนพักครึ่งครับเอาน้ำเข้ามาทานในสนามครับ จากให้มาซันโอ้จ่ายขึ้นมาอารับหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ตรงกลางแต่แล้วไม่ตรงกรอบ โอ้โหดูครับนี่เกมต้องบอกว่ากองหน้าพักบอลได้ตลอดครับสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมแต่ว่าตัวเติมวิงแบ็กซ้ายและขวาเหมือนจะยังไม่ทำงานครับ โอ้ดูครับซ้ายและขวาของเพื่อนอัสสัมซ้ายเป็นวิพงศ์ครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็นวิทเนสยังไม่เติมขึ้นมาครับ ถ้าปกติเนี่ยจะเป็นดิวครับ วันนี้ดูครับ แล้วซันที่เล่นตรงกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆจังหวะเนี่ยลงต่ำเกินไปครับตัวสนับสนุนกองหน้าไม่มีครับ ตู้ ไหลทะลุช่องจังหวะสุดท้ายยังไม่ผ่านครับแย่ทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งครับสำหรับ Invisible เกมผ่านกันแล้วเจ็ดนาทีแล้วครับสกอร์แรกยังไม่มาครับ แล้วจังหวะนี้ทุ่มยกขาชัดเจนเลยครับ พงทุ่มขนานเส้นมาแอร์ดูครับเนี่ยต้องการตัวเติมครับแอร์นี่บางครั้งเล่นคนเดียวแล้วดูครับจังหวะนี้จะหลบสามคนก็ไม่ได้เอ้าแล้วไปแย่งกันเองครับเตะทิ้งออกมาจังหวะสองบอลเบิร์นสั้นๆออกมาสั่นทางซ้ายครับ ซ้ายสุดมีเพื่อนประคองอยู่มาดึง ชะลอเกมนิดหนึ่งครับเพื่อนอัสสัมวิทย์ให้มาสั่น แต่ต่อแล้วสายทะลุช่องวิทย์จาก ดูว่าทำเกมขึ้นมาทางขวาแล้วจ่ายไม่ดีครับลูกนี้ตู้จะแหวกสองไม่ผ่านครับตัดไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตู ทิ้งบอลยาวลึกขึ้นหน้ามาจังหวะสุดท้ายหม่งแล้วตรงกลางคนเดียวจับแล้ว โอ้โหเนี่ยจับโอ้เป็นวิทย์ครับเมื่อสักครู่ โอ้เติมขึ้นมาแล้วแม่จังหวะแรกทำท่าจะยิงแต่ไปสองที่สองใจครับบอลมันมาไม่ตรงจังหวะครับ จากอ้าวดักต่อได้วิทย์ ดูครับเนี่ยตัวเติมมาช่วยแอร์ยังไม่มีเลยครับ ไหลออกมาทางซ้ายพงเบิ้ลยาวลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกหลังไปเลยครับเป็นตั้งเตะจาก มุมพงครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้ต้องบอกว่าลูกเกมแบบนี้ครับสำหรับเพื่อนอัสสัมนี่ต้องบอกว่าเป็น แปลกเลยครับเริ่มเกมมาบุกได้เยอะกว่าแต่ว่าตัวขึ้นมาต่อเกมในแดนหน้าไม่มีครับแล้วจังหวะนี้ก็เปิดพลาดกันไปเองอีกครับ โอ้นี่เห็นได้ชัดเลยครับ เลือกที่จะ drop บิ๊กไว้ข้างสนามครับตัวรุกธรรมชาติครับ โอ้ต้องบอกว่าจาก ซันแล้วก็วิทย์เนี่ย ผู้เล่นเหล่านี้ถือว่าเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ก็จริงแล้วลูกเดียวเดียวโอ้โหนี่เดียวเดียวยังยิงไม่ตรงกรอบเลยครับโอ้โห อ่านี่เป็นโอกาสทองเลยครับโกโล่งๆนี่ยิงไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมโอ้เป็นไปได้ครับดูว่าจังหวะเมื่อสักครู่คง ดักได้อีกแล้วซันจังหวะนี้ปล่อยบอลไหล ตรงกลางมีต้องพยายามเพิ่ม speed บอลให้เร็วกว่านี้ครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ ดูเหมือนเกมมันจะเหนื่อยๆลงไปครับดูครับสกอร์แรกพวกเขายังไม่มีด้วยซ้ำครับ เล่นเหมือนบอลนำอยู่หลายลูกครับเล่นต้องบอกอย่างนั้นครับ เปิดลึกมาไม่ถึงก็จังหวะสองแอบยิงแล้วก็ยังไม่ตรงขอบโอ้โหดูครับ ว่าตราบใดที่ประตูปลดล็อกยังไม่มาเนี่ยพวกเขาก็เล่นด้วยความกดดันครับ สำหรับเพื่อนอัสสัมครับนี่ เปิดทิ้งยาวขึ้นหน้ามากับบอลหลุดออกข้างอ้าวจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ จะถอดปีพงออกครับสำหรับเพื่อนอัสสัมตอนนี้จะส่งเอาบิ๊กลงมาครับอ้าว จากหน้าจะไปเล่นเป็นวิงแบ็กแทนครับ อ่าปกติในบิ๊กเป็นตัวรุก เดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นตำแหน่งไหนครับเล่นเป็นหน้าตัวเป้าเลยหรือเปล่าครับ ในช่วงหลังๆครับ บิ๊กนี่ก็ไปยืนค้ำเป็นกองหน้ามาค่อนข้างบ่อยครับ วิทย์ ไฮโอ้โหลูกนี้ไปกักกันเองครับ จ่ายมาระหว่างซันกับแอร์พอดีครับตรงกลาง โบ๊ทปล่อยบอลไหลอาร์ลูกนี้ขึ้นมาทางขวา Invisible แต่หลบมาแล้วมาดูว่าจังหวะสุดท้ายบอลก็ยังยาวเกินไปครับบิ๊ก ให้ จังหวะนี้ไม่ตรงเพื่อนแล้วชิ่งมาตรงกลางแอร์ แต่ต่อแล้วไหลสั้นๆครับบิ๊ก สายทะลุช่องหลุดมาแล้วลูกนี้หลบแอร์ยิงไม่เหลือครับโอ้โห เอาจนได้ครับนี่ครับกว่าจะได้ประตูนี้นี่นานเหลือเกินครับเพื่อนอัสสัม นี่ครับเปลี่ยนบิ๊กลงมาไม่ถึงสองนาทีครับนี่ได้ประตูขึ้นนำเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับโอ้โห แต่ก็ต้องบอกว่าเนี่ยแอร์เนี่ยหลายหลายครั้งโดดเดี่ยวเกินไปครับไม่มีตัวขึ้นมาสนับสนุนครับ อย่างที่บอกว่าซันเนี่ยยืนค่อนข้างจะต่ำเกินไปครับในช่วงต้นครึ่งแรกครับ แต่ตอนนี้ได้ประตูขึ้นนำแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าลูกเกมต่อไปนี้จะเล่นยังไงครับสำหรับ Invisible ตามหลังแค่ประตูเดียวครับก็ไม่แน่ครับ ในจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมครับจังหวะล็อกหลบผู้รักษาประตูมาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะนิ่งครับเพื่อนอัสสัม เคาะสั้นมาบิ๊ก เปิดลึกมาสวยทางซ้ายเอาแลกขึ้นมาครับบิ๊ก แต่เข้าในแล้วยิงโอ้โหชนคานครับ ผ่านมือผู้รักษาประตูไปแล้วครับ แต่หลบสวยครับขึ้นมาทางขวาครับ Invisible โอ้แล้วไปดื้อๆเลยครับทางขวาครับขึ้นมาเจอสองคนจังหวะนี้ ดึงจังหวะหลอกอ้าวแล้วเสียบอลดูว่าจังหวะโต้กลับครับเพื่อนอัสสัมโอ้โหจ่ายลูกนี้แรงไปเยอะเลยครับ ให้โบ๊ท มาดูครับโดนประกบติดเลยครับโบ๊ทย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ บอล ให้สั้นๆครับตู้ แหมแล้วดูว่าเสียบอลจังหวะนี้ บิ๊ก อ่า ไหลหลุดเลยครับสันยิงโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้ว้าเด็ดขาดจริงๆครับประตูนี้ครับสัน โอ้ยิงเสียสามเหลี่ยมเสาแรกครับเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ เอาครับ ให้สัญญาณเพื่อนด้านข้างสนามว่าบิ๊กจะถอดเอาบิ๊กออกแล้วส่งหม่ำลงมาครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมครับจังหวะเห็นแลบมาด้านด้านขวาปั่นเติมขึ้นมาได้สวยเมื่อสักครู่แล้ว ไหลมาในน้ำหนักพอดีพอดีไม่ต้องจับเลยครับจังหวะเดียวแล้วเสียบเสาแรกเข้าไปครับ อ่าต้องบอกว่า พอเปลี่ยนบิ๊กลงมาในเกมตู้โดยเฉพาะเกมรุกครับ อ่าไหลลื่นขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับสำหรับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับ มา เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับบิ๊ก ซ้ายสุดมีจักรประคองอยู่จังหวะนี้ดูให้ไม่ได้ต้องกลับไปตั้งกันใหม่บอลบอลวันนี้ก็ดูครับยังไม่เจอกับงานยากเลยครับสำหรับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้รับบทเป็นประการหลังตัวสุดท้ายครับ โอ้แล้วดักกลับมาได้หลายหลุดเดียวเลยครับซันอ้าวเป็นแอร์ครับจังหวะนี้แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะไม่เสียบอลทางด้านซ้ายของเรา Invisible ครับโดนโต้กลับมาแล้วดูเหมือนว่าตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยจะลอยกันขึ้นไปสูงครับ โอ้จังหวะโต้กลับมาแล้วแอร์กดประตูที่สองของตัวเองครับแล้วเป็นประตูที่สามให้กับทางด้านเพื่อนอัสสัมครับโอ้ง่ายเหลือเกินครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับกองหลังลอยขึ้นไปสูงครับ โอ้แล้วแอร์ยิงลูกนี้ก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบครับยิงหักข้อกลับไปที่เสาทางด้านขวามือครับ ซันโอ้โหจ่ายลูกนี้แม่น้ำหนักไม่ได้ครับ แล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหดูครับความเร็วครับตู้ แม่นี่เร็วจนดูครับ วิ่งเลยบอลไปเลยครับแม่แล้วจังหวะนี้บิ๊กโยกสวยครับไหลออกไปทางซ้ายขวาสุดซันโอ้โห แม่จังหวะ โอ้ยกขาขึ้นมาเมื่อสักครู่นี่โอ้ถ้าเกิดว่า กะตำแหน่งบอลตกดีกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งมีโอกาสเลย พยายามจะยกวาดขาขึ้นมาวอลเล่เลยครับจังหวะสุดท้ายสูงไปนิดหนึ่งครับ ให้ติดอีกแล้วครับเราจะสวนกลับ ดีออกมาทางขวาเอาบิ๊ก ให้แอร์ ล็อกหลบสองคนแล้วไหลทะลุมาจ่ายบิ๊กโล่งๆยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับเซตบอลจังหวะนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับแม่ต้องชมครับจากเห็นเพื่อนในด้านขวานี่โล่งๆครับแล้วหน้าตัวเองตำแหน่งต้องบอกว่าเป็นบิ๊กตำแหน่งดีกว่าไหลมานี่ไม่ต้องจับเลยครับบิ๊กใส่เต็มๆครับ ต้องบอกว่าลูกเมื่อสักครู่กองหลังเนี่ยผิดพลาดไปนิดนึงครับจังหวะลอยกันขึ้นไปสูงครับประกบแอร์ครับสองคนครับต้องใช้ผู้เล่นสองคน ไปช่วยกันประกบแล้วนี่ครับกองหลังมันก็เลยเปิดพื้นที่ว่างครับ ระหว่างผู้รักษาประตูกับกองหลังตัวสุดท้ายครับมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ตู้ ล็อกเราให้ไม่ดีครับแอร์ดักกลับมาได้บิ๊ก ขวาสุดมีหม่ำให้สวยครับตรงกลางซัน บิ๊กซ้ายมีแอร์ประคองอยู่ไหลมาดูครับเพื่อนอาสามซันอีกครั้งหนึ่งจะล็อกหลบจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับแล้วดูครับเสียบอลจังหวะโต้กลับมา แต่งเข้าขวาแล้วไหลไม่ดีจังหวะนี้หม่ำแย่งมาได้ซันโอ้แล้วไปเล่นกันยากบอลไม่สนใจจะเตะทิ้งออกไปเลยครับ เอ้าแล้วจังหวะนี้ยิง บอลไม่เข้าอีกครับโอ้โห กองหลังดูครับมาเป็นผู้รักษาประตูจังหวะเมื่อสักครู่รับบอลไม่ติดครับ โอ้แล้วบิ๊กยิงสวนกลับไปเนี่ยโอ้น่าเสียดายครับบอลไปชนเสานิดเดียวครับ ตุ้มจัดมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับไปบอลทิ้งออกมายังเป็นเพื่อนอาสาแม่ดูดบอลไม่ดีจังหวะสุดท้าย ปั๊มบอลกันอยู่ซันโยกหลบกลับมายังเป็นบอลของเพื่อนอาสามครับฝ่าไปทางซ้ายที่จักรครับ อ่า กลับไปตั้งกันใหม่เลยครับ เปลี่ยนข้ามออกมาทางขวาครับ มาโอ้ให้ไม่ดีอีกแล้วครับตู้ จังหวะสองบอล ปาดกลับมาอื้อโบ๊ทไปเล่นนิดนึงจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับบอล แต่ตรงกลางก็ไม่มีใครครับ โอ้โหแล้วไปแย่งไปบังกันเองครับจังหวะนี้ Invisible บอลตรงกรอบด้วยครับ หม่ำขยับแม่แล้วไหลลูกนี้เบาเกินไปครับ ดักกลับมาได้ครับ Invisible แทงต่อก็ยังไม่ผ่านครับเปิ้ลซ้ำอีกครั้งหนึ่งตู้มงมาก็ไม่มีใครครับหม่ำเอาเตะไม่ดีจังหวะนี้แถวสองบอลจะบังก็ไม่มิดอีกครับจังหวะสุดท้ายยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านสนามน่าจะถอดบอลออกแล้วตอนนี้สำหรับ Invisible เช่นเดียวกับซันครับ เอาพี่พงลงมาเช่นเดียวกับ Invisible เปลี่ยนเอาเบิร์ดลงไปครับ ย้ำอีกครั้งครับช่วงพักครึ่งเวลาครับ จะไม่มีการ พักครึ่งเวลาครับเพราะฉะนั้นยังไงจะให้เวลาดื่มน้ำสักนิดหนึ่งครับช่วงพักครึ่งครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เอาน้ำเข้ามาดื่มในสนามเลยครับ ทั้งสองทีมครับทั้ง Invisible แล้วก็เพื่อนอัดสามครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยครับนี่ ใกล้จะเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วบิ๊กหลุดเดี่ยวเลยจังหวะนี้ยังไงครับปล่อยบอลตกล็อกหลบเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหเอาเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้เหมือนจะชนเสาเสาเดิมเลยครับก่อนหน้านี้ยิงไปชนเสานี้แล้วไม่เข้าครับเออคราวนี้แก้ตัวได้ครับบิ๊ก โอ้ยิงลูกนี้นี่สบายเลยครับไม่มีใครเข้ามาประกบหลอกยิงยิงด้วยขวารอบหนึ่งครับมาหลงเลยครับกองหลัง ตั้งเคลียร์เริ่มเล่นกันใหม่ครับ Invisible ลองยิงไกลอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นบิ๊กกับทางด้านแอร์ตอนนี้มีลุ้นแฮตทริกแล้วสำหรับเกมนี้ครับ แต่ยังไงช่วงพักครึ่งเนี่ยเอาน้ำไปเพื่อนในสนามได้เลยครับทั้งสองทีมครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงเตรียมตัวกันนิดนึงครับทั้ง Invisible แล้วก็เพื่อนอัสสัมครับ จังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดดังหมดเวลาครับเดี๋ยวทั้งสองทีม